รีวิวหลังดู
Transformer One ฮะ
ไม่เดี๋ยวไปจะ
<laughs> โอเค
ไป
เอาเลยเริ่มเลย
เออเริ่มเลยมาเริ่มเลย
โอเคเริ่มเลย เป็นยังไงครับความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนของ
อ่า
Transformer ที่
อยู่ในการ์ตูนที่แบบอืม
โอ้โห มีลูกเล่น มีความสนุกสนานดูจากตัวอย่างแล้ว
ครับ
และหลังชมภาพยนตร์เป็นไงบ้าง ความรู้สึกหลังดู
หลังดูนะ
ใช่
ที่เราดูนี่เป็นรอบพิเศษดีกว่าเพราะว่าเราดูก่อนเนาะรอบฉายจริงมันก็จะเป็นวันที่ยี่สิบหก
เออ ก็คือ
ที่ใกล้ถึงนี้นะครับ
อ่า
อ่า เราไปดูกันมานะทุกคน ก็ผมชอบเลยนะ ผมชอบตรงที่แบบสีสันของ Transformer
อืมอืมอืม
ผมว่ามันสีสันมันสดดีอ่ะ มันอิงแบบในการ์ตูนของมันจริงๆอะครับ
อืม อ่าอ่าอ่าฮะ
อ่า แล้วผมก็ชอบอีกอย่างชอบตอนแปลงร่างที่สุดเลย
อ๋อ
แปลงร่างตอนที่แบบได้อะไรนะ
ได้
ได้คุมคุม
ประจุ
คุมพลังอะ
อ๋อ อันนั้นคือที่ที่คุณจะพูดถึงคือเป็นตอน
เออ ตอนคือแบบ
Optimus
ตอนออติมัส
Optimus แล้ว
ใช่
ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแอนิเมชันเรื่องเนี้ย
ครับ
พาเราย้อนไปในสมัยที่ดาว
ยาวไซเบอร์ตรอน
อ่า ดาวไซเบอร์ตอนเนี่ย
อ่า
มันยังไม่ล่มสลาย
ใช่
แล้วก็มีหุ่นยนต์มากมายอยู่ในดวงดาวนั้น
อืมใช่ครับ
ซึ่ง เอ่อ ออปติมัสกับเมกาทรอนเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนเนี่ย ย้อนกลับไปเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ใช่เป็นเพื่อนรักกันเลย รักซีกันเลยเป็นเพื่อนซีกัน
เออ เป็นเพื่อนรักกันเลยแล้วเขาก็เอ่อ ไป
อ่า
ไปทำงานก็ไปทำด้วยกันแล้วก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมร่วมกันแบบเยอะมาก
ไปทำงานด้วยกันอ่า ด้วยกัน สร้างเออ สร้างเรื่องก็สร้างด้วยกัน
เออ ซึ่งในเรื่องเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นออ t ติมัสกับเมกาทรอนเนี่ย
อ่า
เขาใช้ชื่อว่า
อ่า
อย่างออ t ติมัสเนี่ย
ออติมัส
ออ t ติมัสเนี่ย ชื่อที่เขาก่อนที่จะมาเป็นออ t ติมัสพรามเนี่ย
อ่า
เขาชื่อว่าโอเรียนแพ็ก
โอเรียนแพ็ค
เอ่อโอเรียนแพ็กใช่โอเรียนแพ็ก
เรียกยากนะ <laughs> เรียกเรียกยากนะ
ส่วนเมกาทรอนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า
เออ
ดีสิบหกเออ
ดีสิบหก อ่าใช่
ซึ่งเขาก็เป็นหุ่นยนต์ที่
เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่
เอ่อ
ไม่ง่ายคือไม่
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่สามารถแปลงร่างอะไรได้
ไม่สามารถเป็น คือเป็นหุ่นยนต์ปกติ
อ่า
เรียกได้ว่าเป็นชั้นเลเวลที่ต่ำที่สุดเลย
เป็นอ่า เป็นชั้นต่ำ เป็นแบบชั้นขุดเหมือง
เออ ขุดเหมืองเลย
คนงานทั่วไปอะไรเงี้ย
ซึ่งใครอยู่
อ่า
เออ ซึ่งจะบอกว่า เอ่อ จะบอกว่าดาวดวงเนี้ยก็จะมีหน้าที่ของหุ่นยนต์แตกต่างกันไป
อ่า
เออใช่ก็จะมีชนชั้นเออเป็นชนชั้น
อ่าใช่ครับมันเหมือนแบบ เอ่อ เป็นชนชั้นเป็นลำลำดับชั้น
เป็นลำดับชั้นซึ่ง
อ่า
เอ่อ ยังไงอะ เขาก็ไปทำหน้าที่ขุดพวก เอเนจอน
ไอจอนมา มาเพื่อมา
หล่อเลี้ยงอ่าเมื่ออ่า
มาหล่อเลี้ยงเมืองหล่อเลี้ยงหุ่นยนต์หลายๆตัวในเมือง
ใช่ ก็คือ
อ่า
เนี่ย หน้าที่ของพระเอกของพวกเรา เขาก็มาทำหน้าที่ตรงนี้
อ่า
ซึ่งเป็นหุ่นแบบ Low class อะ เป็นหุ่นแบบ no name ก๊อกแก๊กอะเออ
คนธรรมดาเลย ทำ ง่าย ๆ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากจะขุดเหมือง
ชนขุดเหมืองอย่างเดียว
ขุดเหมืองอย่างเดียวเลย
ซึ่ง
เออ
จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ไอโอเรียนแพ็กหรือว่าออปติมัสเนี่ย มันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ
ใช่
มันนี่ตัวแหกกฎเลยนะ
เออ ตัวแบบพาพาเพื่อนไปทำผิดอย่างเดียวเลย
เออพาเพื่อน
ตัวเนี้ย
ใช
ตัว่เนี้ย
ซึ่ง ดี สิบหก เนี่ย character จะสลับกัน
เออ
เป็นคนที่อยู่ในกฎ
เออ ในกฎ
เอออยู่ในกฎใน
ในกฎในกรอบ ในในระเบียบอ่า
ระเบียบเออแล้วก็ไม่อยากที่จะแบบทำฝ่าฝืนกฎ
อา
ซึ่งไอออปติมัส ไอพระเอกของเราเนี่ย แหกกฎตลอด
พาเพื่อนหนีตลอด
โอ้โห สังเกตจากตอนไปแข่งรถ
<laughs> เออ
ที่ไปดูเขาแข่งรถกันอะ
อา
แล้วมันร่วมลงแข่งด้วยอะ
ใช่เขา ก็เขาบอกว่า คนเหมืองอะจะไปร่วมแข่งรถได้ยังไง จะไปร่วมแข่งกิจกรรมได้ยังไง
เออมันก็คือแบบ เออ มันเหมือนแบบ
เออ
เป็นกิจกรรมที่สำหรับ ถ้าเปรียบเสมือนในยุคปัจจุบันคือเป็นกิจกรรมที่เป็นไฮโซเขาทำกันอะ
น่ะ ใช่
และเราแม่งแบบแบบ
เราแบบคนล่างไง
คนล่างๆมันไม่มีโอกาสที่จะไปแข่งอย่างนั้นแล้ว
คนชั้นล่างอะ คนชั้นล่าง อา
แต่ไอเนี้ยมันแอบเข้าไปแข่ง และทำได้ดีด้วย
อา ใช่
เออ ด้วย ผมชอบฉากนี้มากนะ ฉากแข่งรถเนี่ย
อาฉากร่วมแข่ง
มันเหมือนทำให้เราย้อนกลับไปดู ถ้าใครเคยดู Star Wars นะครับ มันจะกลับไปย้อนเหมือนตอนอนาคินแข่งยานอะ
อา ๆ ๆ ประมาณนั้นเลยคล้าย
คุณคุณไหม
ๆกัน คล้าย ๆ กัน
เออ
อา
แบบโนเนมอะ ไอเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้อะ
คล้าย ๆกันงั้นเลย
แล้วซึ่งมีแบบนักแข่งแต่ละคน โหที่แปลงร่างได้
อา
อย่าบอกนะ คือต้องต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า หุ่นในดาวดวงเนี้ย
อืม
จะโดนถอดตรงนี้ออกหมดเลย
ใช่ๆออก
ไม่มีประจุ
อ อา ใช่
เออ ไม่มีประจุให้พลังงานในการแปลงร่างอะ
เขาเรียกว่า
จะโดนถอดออกหมดเลย
เหมือนเขาเรียกว่า ฟ เป็น
ฟันเฟือง
ลูกฟันเฟืองที่เอาไว้แปลงร่าง
เออ ซึ่งไม่มีนะครับ
จะไม่มีอา
ภาคนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยไม่มี ไม่มีหุ่นยนต์ก็ไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้
ไม่มี
นอกจากแบบคนที่เป็น
ชนชั้นสูงขึ้นไปอะชนชั้นกลางขึ้นไป
ชนชั้นสูงหรือว่าตามผู้นำอ่ะ
อะไรเงี้ยใช่
เออ ไอ้ซึ่งไอ้ผู้นำคนนี้ก็แบบ
ก็
เป็นฮีโร่
เออ เป็นฮีโรของทุกคน
เออเป็นฮีโร่ก่อนเออ เป็นฮีโร่ของทุกคน
อา
เป็นคนที่กอบกู้ดาวดวงนี้เออ
เป็นคนที่เป็นคนดีมีนู่นนี่นั่น
ซึ่งภาพจำมันเป็นอย่างนั้น
เออ
เออ เนี่ยแหละ ที่มาของเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องมีอะไรเงี้ย
ได้
ไอ้ผู้นำคนเก่าเนี่ย เออ มันก็แบบว่าพยายามที่จะ
ปกป้องอะ
ปกป้องนู่นนี่นั่น
ปก ปกป้องดาวตัวเอง
อืม ซึ่งออปติมัสเนี่ย ขอบอกเลยว่า เฟี้ยวมาก ก็ไปร่วมลงแข่งด้วย
อา
เออ
ไม่ได้ร่วมดีกว่า แอบเข้าไปแอบเข้าไปแข่ง
<laughs> แอบเข้าไป แล้ว แรงกิ้งดัน ดัน
เออ
ชนะด้วยนะ
ได้อะไร ได้ที่ สาม ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออแต่มันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เข้าเส้นชัยไม่ได้เออ
เออ
ต้องไปดูกันเองว่ามันเป็นยังไง แต่ไอหุ่นพวกเนี้ยได้เริ่มสร้างชื่อเสียงตั้งแต่ลงแข่งแล้วอะ
อา ใช่
เออซึ่งไอ
มีแต่ค
ไอ ไอ ดี สิบหก เนี่ย ก็ ก็แบบ
เอาง่าย ดี
โดนบังคับมา
ดีเอ่อ ดี สิบหกเนี่ย
เออ
มันชอบ ชอบที่ไอ้ ที่เป็นผู้นำอะ
เออ
ไอ้หุ่น หุ่นที่เป็นผู้นำอยู่
ใช่
ใช่ ชอบมาก ชอบแบบชอบปลื้มเลย
เออหุ่นผู้นำนี่ก็เป็น
อา
เป็นตัวใหม่ เป็นละคร เอ่อ เป็น เป็นตัวละครที่ก็ ก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบเหมือนจะเป็นตัวดี
อืม อา
เออดูแรกๆนี่โอ้โห
เหมือน เหมือน เหมือนตัวดี ๆมาก
แบบเป็นฮีโร
พ่อพระเลย
่
พ่อพระเลยมือ
ใช
มือเหมือนพ่อพระ
่เออแต่ตามจริงมันมีเบื้องหลังกันอยู่เออซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยเล่าใน
แต่สุดท้ายก็ อา เบื้องหลังของมัน
part ต่อไปและทีเนี้ย
อา
ถามว่า แข่งเสร็จแล้วเนี่ย โดนสกัดดาวรุ่ง
ใช่
โดนลดชั้น
โดนกัด
หุ่นตัวเนี้ย
เพราะฉะนั้น
เอ่อ พวกหุ่นยนต์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในดาวดวงเนี้ย ก็มีหน้าที่เป็นของตัวเอง
อืม ใช่
บางคนเนี่ยอาจจะทำหน้าที่เป็นตำรวจเฝ้ายามขุดเหมือง
อืม ขุดเหมืองทิศ
และก็ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
กำจัดขยะ
อา อา
เอ่อ ซึ่งอยู่ข้างล่างสุดเลย โดน
ใช่
โดนทิ้งลงไปอยู่ตรงก้นบึ้งของดวงดาวเนี่ย ไปอยู่กำจัดขยะเนี่ย
นั่นแหละ
เออ ก็
สุดท้ายก็
เพราะแอบหนีไง หนีมาแข่งไง
อา
ก็เลยโดนซะ โดนลดขั้น
พอโดนทิ้งไปอยู่ในช่วงจุดทิ้งถังขยะปุ๊บ
ไปเจอใครครับไปเจอใคร
ไปเจอใครล่ะครับ เจอใครครับที่
ตัวที่
ที่
ผมว่าน่าจะเป็นขวัญใจ
ที่แจ๋วที่สุดเลยที่แจ๋วที่สุดเลย ขวัญใจทุกคนแน่นอน
สีอะไร
สีเหลือง ผมบอกแค่เนี้ย
<laughs> รู้เลย
สีเหลือง
รู้เลย นั่นก็คือ มิสเตอร์บี ของเรานี่เองนะฮะ
มิสเตอร์บีของเรานะครับ
บับเบิลบี
บัมเบิลบี
ก็ไปเจอ บับเบิลบี ที่เป็นตัวละครที่เป็น
อา
ผมว่าตัวละครนี้ออกมานะ สังเกตจากที่เราดูนะ เด็กๆกรี๊ดกราดนะเด็กๆขำเออเด็กๆในโรงที่เราไปดูเนี่ยเออ
โอ้เด็กชอบเด็กชอบเลยว่าเออ เป็นเป็นอะไรคือแบบเป็นขวัญใจเด็กอะ
ชอบมาก ใช่
ใช่ เพราะว่ามันเป็นตัวละครตัวแรกเนาะที่ออกมาใน Transformers
ใช่ แล้วมันมีสีสันมากเลยนะ
อา
พอบับเบิลบี
ใช่
ออกมา มันดูแบบมีรอยยิ้มเรายัง เฮ้ย
เออ
เออ เรายังมีความส- สนุกกับมันอยู่เลย เพราะว่า บับเบิลบี ภาคนี้คือพูดเยอะมาก
พูดเยอะมาก จอเยอะจริง ๆครับ
เออพูดจนแบบ
ในภาคนี้ <chuckles>
พูดจนแบบว่าเขาแซวกันเองก็ต้องเอาพลาสเตอร์ปิดปากอ่ะ
เออ <chuckles> เออ <chuckles>
เออ มัน
พูดเยอะจัด
พูดเยอะจัดเนี่ยแหละ ก็คือเรียกได้ว่าสร้างสีสันมากตัวละครนี้นะครับ
เออ
บับเบิลบี ก็ทำออกมาได้ดี
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็เขาก็ไปตามหากัน ก็จะมีหุ่นผู้หญิงอีกตัวหนึ่ง
อืม อา คุณผู้หญิงตัวหนึ่ง
เนาะ
ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกันเออใช่
นะสีชมพูอะ จำได้แค่เนี้ย เออ ถ้าสมมุติว่าใครรู้นะว่าชื่ออะไร ผมลืมแล้ว จริงๆก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย
อา
ว่าตัวละครนี้คือเป็นตัวละครเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งของออปติมัสเหมือนกันนะ
อาผู้ช่วยของ Optimus ใช่
คือเป็นมีบทบาทมาก ซึ่ง เอ่อ เราก็จะไม่ได้เห็นในภาพยนตร์ในในหนึ่งกับสองสามเนี่ย
อืม ไม่ได้เห็นหรอก ใช่ครับ
ผม ผมอาจจะไม่เห็นนะ หรือว่ามันมี
ไม่เห็นนะ
เห็นไหม เป็นตัวแบบมา มา อาจจะมาอยู่ในภาคหลังๆแล้วของ
อา
Transformers เนาะ แต่แบบ
อาจจะเป็นไปได้ แต่ผม ถ้าผมจำไม่ผิดมันภาคแรก ๆ หลัง ๆ เอ๊ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง นี่ไม่เห็น
เออ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์สีชมพู
อืม อาใช่
เนาะเออ เป็นมอเตอร์ไซค์สีชมพู ซึ่งเก่งนะ ผมว่าเขาเก่งมากอะนะ
อา
คือแล้วไวด้วย แบบ
ใช่ ฝีมือดีเลย
เออ ฝี ฝีมือดีเลยนะครับ แล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วย เออ
อา
เนี่ยแหละ เป็นมอเตอร์ไซค์สีชมพู คนนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยของออปติมัสอีกคนหนึ่ง นอกจากบับเบิลบี
อา ใช่
เนาะ ก็คือค่อยๆก่อร่างสร้างทีมออโตบอทขึ้นขึ้นมา เอออืม
เขาเดินเรื่องเนี่ย เขาเดินเรื่องไป ด ด้านหน้าเรื่อย ๆ นะ
ใช่
ตามการ์ตูนของเขาเลย
ใช่ ไปตาม
ใช่
ไปตาม
เออ
ที่เขาอยากจะให้เราเราเห็นว่าในในโลกแห่งไซเบอร์ตรอนเนี่ย
เออ
ก่อนมันล่มสลายเนี่ย
น่ะก่อนเริ่มไหลเบ๊ะ มันเป็น เป็นยังไงมีความสวยงามแค่ไหน
มันเป็นยังไงเออ มันสวยงามจริงนะถ้ามีเอเนจอนอะ
สวยงามจริง ใช่
ดวงดาวเนี่ยมันมันจะสวยงามมากเลยมีกวางหุ่นยนต์ด้วยเท่าที่เราเห็น
คือแบบเป็น เออ ใช่ น่ารักด้วยนะหู
เออ
หูตั้ง
หูตั้ง ถ้าสัญญาณเตือนภัยว่ามีภัยอันตรายมา
อา สีแดง
มันจะเป็นสีแดง
สีแดงใช่
แล้วมันก็จะแบบอยู่กันเป็นกลุ่มเลยเนาะเออ
เออ
แล้วก็ อ่า ฉากหลายๆฉากอะทำออกมาได้สวยมาก
ทำได้สวยมาก เท่มาก โดยการ
โอ้
ฉากแปลงร่างทำที่แปลงร่างได้นะโคตรเท่
แปลงร่างอะแปลงร่าง แปลงร่างอะเขาทำให้เรามีความรู้สึกว่ากลับย้อนไปในช่วง
เออ
Transformers ภาคแรก เราจะว้าวมาก
ใช่ เออ
เขาใส่ไม่เยอะนะ
ใส่มาเยอะ
เออ เขาใส่ไม่เยอะ
เออ
คือ
แต่มันเท่อะ
ทุกคนอาจจะเอียนกับ Transformers ในการแปลงร่างแล้วแบบอ๋อ
จริง เออ
เบื่อแล้วอะ ไอ้พวกแบบเสียงเครื่องจักรกลนู่นนี่นั่น
เออ ก๊องแก๊งก๊องแก๊ง ก๊องกังเออ
แต่ภาคเนี้ย มันรู้สึกว่าเขาใส่ลงไปในการแปลงร่างแล้วทำให้เราว้าวอะ
ใช่ ๆๆว้าว
ไม่ได้ใส่เยอะนะ
ไม่ได้ใส่เยอะ แต่มันดูเท่
โอ้มันเท่มาก
มันดูเท่นะ มันดูเท่มาก มันดูแบบ เชี่ย เท่ว่ะ
เออซึ่ง
อะไรเงี้ย
ซึ่งเขา
เออ
เขาฉลาดตรงที่เขา เขามองในมุมกลับกันว่า ถ้าไอ้หุ่นพวกเนี้ยมันแปลงร่างไม่ได้
อา อา
มันจะเป็นยังไง
มันจะเอาตัวรอดยังไง
เออ ไม่ใช่อยู่ๆก็แปลงร่าง
อา
อยู่ๆก็แปลงร่างเหมือนภาคหนังก่อนๆใช่ไหม เออ หลัง
มัน มา เขาเล่าไงว่า มันเป็นที่มาไงว่า ก่อนที่จะแปลงร่างได้อะ เคยทำอะไรมาก่อน เคยเป็นอะไร
อ่า
ของ Optimus ไง
เออใช่
อา
ซึ่งมันก็มีที่มาเหมือนกันว่าทำไมไอ้ประจุตรงเนี้ย
ดได้มายังไงดีกว่า
ต้อง เออ
ได้มายังไง Optimus อะอา
ซึ่ง ซึ่งไอ้พรามรุ่นเก่าๆอะครับ พรามคือ คือออโตบอทอะ
อืม
ก็จะมีแบบพวกนักรบที่ปกป้องดาวอะไรเงี้ย
นักรบเป็นเป็น Prime
ซึ่งตายหมดเลยนะ
ใช่
ตายหมดเลย ก็โดนไอ้ผู้นำเนี่ยฆ่า
อา
ที่คุณคิดว่าเป็น เป็นดีเนี่ย ไอ้ผู้นำที่คอยวีรบุรุษของ
เออ คอยปกป้องเป็นฮีโรของ
อ่า
ของ ของชาติ เอา ฮีโรของชาติเออ
ใช่ตามจริงมันคือลูกกระจอกมากเลยนะ
ใช่
ตามจริงมัน มันเป็นตัวที่แบบ ตัวคอยติดตามอ่ะ
อืม
เออ แล้วมันก็แบบอาศัยหักหลัง ตลบหลังฆ่าพราหมณ์ต่างๆ
เออ
อะไรเงี้ย โดยการเอาแบบพวกปีศาจอะไรมาร่วมถล่มด้วยเอเลี่ยนจาก
ใช่ อา
จาก
จาก
นอกโลกอ่ะเออจากจักรวาลอื่น
จากนอกโลก จักรวาลอื่นไหมอะอืม
จากดาวอื่นเนี่ย เอามา
ใช่
มาฆ่าก็อาจจะดีลกันลับๆ แล้วทำไมทำมาก็พราหมณ์โดนฆ่าตายหมดเลย
อา
เนาะเออ
ใช่
แล้วทีนี้ประเด็นคือ เขาเรียกว่าไงนะ ไอ้หัวใจของมันอะในการเป็นนักรบอะ
เป็น เป็นหัวใจจากขุมพลังอะ
เมทริก
Matrix เออ Energon อะ
ใช่ไหม
Energy Energon อะไรนะ
ไม่ไอตัวที่มันเป็นเมทริกอะเออ
เออใช่ Matrix
มันหาย มันหายไป
มันหายไปไง เลย
เออ
มัน มันก็เลยทำให้
ออกตามหา
ทำให้โลก ทำให้โลกของไอ้อะไรนะ
ไอ้ไซเบอร์ตอนเนี่ย
ไซเบอร์ตอนอะมันเลยดับลงไงเพราะเพราะมันหาย
อ่า มีแต่ความเสื่อมโทรมมีแต่สิ่งที่มันมันไม่ดีอ่ะ
ใช่ความเสื่อมโทรม
คือมันขาดเมทริกไป
มัน มันดูไม่เจริญขึ้นไง
เออนั่นแหละ
มันดูไม่เจริญอ่า
นั่นแหละ ซึ่งเราก็ต้องไปหาคำตอบกันเนาะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์นึงเรา
ใช่
spoil เพียงเท่านี้ดีกว่า
เออให้นี่ดีกว่าเดี๋ยว spoil เยอะไปเดี๋ยวก็
เออมันยาวอ่ะ
มันเออมันยาวมากเลยนะ
เออมันยาวแต่เนื้อเรื่องมันดูได้สนุกเลยนะ
เออ ใช่
มันดูได้เรื่อยๆเลย แล้วคุณก็จะรู้ว่าแบบบางทีออปติมัสอ่ะ กับเมกาทรอนอ่ะ นี่เราวนเราออกไปนู่นแล้วเรากลับเข้ามานะว่า
เออ
สองตัวละครเนี่ย จากคนที่เคยรักกัน
เคยรักกันเป็นเพื่อนรักกันมาก
เป็นเพื่อนรักกันมาก
อ่า
แต่มุมมองเนี่ย บางทีอาจจะมีไม่เหมือนกัน
อ่าใช่มุมมองมันคนมันคนละมุมคนละขั้วกัน
เออ มันคนละมุมกันเลย พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วรู้ความจริงแล้วว่า ไอ้คนที่เขาศรัทธา ไอ้คนที่เขา
เออเคยนับถือ
เขายกย่องเชิดชูเนี่ย
เออนับถือเนี่ย
มันเป็นคนทรยศนะ
มันเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนไม่ดีคนร้ายนะเออ
เออมันเป็นคนร้ายเนี่ย มุมมองของออปติมัสก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง ส่วนเมกาทรอนก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเออ
ตอนนี้ก็คิดอีกแบบหนึ่ง ใช่
ซึ่ง ซึ่งก็เขาก็มีเหตุผลของเขาอะ
อ่ามันมีเหตุผลของเขาไง
ในการตัดสินใจอะว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้
อ่า
แต่เขาบอกเลยว่า เออ ภาคนี้ มันทำให้เราเห็นจากอีกมุมว่า เฮ้ย เมื่อก่อนสองคนนี้คิดแบบนี้
ใช่
เออ จากอีกคนนึงนี่นะออปติมัสนี่คือแบบเฮี้ยวเฟี้ยวมากเลยนะ
อืมเฟี้ยว
มุทะลุคือ
ไปทุกที่
ไร้กรอบไร้กฎเกณฑ์เออไม่
เออ ชวนเพื่อนแหกกรอบตลอด
ชวนแหกกรอบตลอด ส่วนเมกาทรอนเนี่ย
<laughs> อ่า
อุ้ยไม่อยากไปทำ
ไม่อยากเออเป็น
เราเดี๋ยวเราก็โดน
ง่ายๆคือเขาเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี่เป็นคนคอยช่วยเหลือดีกว่าคอยช่วยเหลือ
อ่า คอยช่วยเหลือแบบว่าออปติมัสทำผิดอะไรมา
อืม คอยมาไม่ใช่ ก็
ก็ก็จะคอยรับหน้าคอยช่วยตลอดอะไรเงี้ยเออ
คอยช่วย เออ จนสุดท้ายก็ ไม่ไหวต้องปล่อยมือ
เออ สุดท้ายแล้วมันจะมีฉากหนึ่งแล้วแบบว่า
เออ ต้องปล่อยมือ
เบื่อที่จะช่วยมึงแล้วว่ะ
เออ
เออ
ร่วง
ร่วงตกเหว <laughs> เออ
ขอบอกแค่นี้กันนะ <laughs> ไม่บอกหมดบอกแค่นี้ก่อน
ไม่ไม่บอกหมด ไม่บอกหมดบอกแค่นี้
เออ
เออ ก็ ก็เนี่ยครับ ก็สนุก แล้วผมคิดว่ามันน่าจะมี
อ่า
Transformers ทู ด้วย
มีผมว่ามีแน่นอนครับ
เนาะ เพราะว่าในหนังนะครับ
ใช่
ขอบอกว่ามี end credit สองตัว
อืม
นี่ให้ดูเลย มีสองตัว
อ่า
คุณต้องนั่งรอจนจบเหมือนหนังมาเวลเลย
ใช่ต้องรอจนจบอะต้องจบทุกอย่างจบเคเครดิตหมดเลย
เออ รอจนจบเลยแล้วคุณจะเห็น end credit ตอนแรกอ่ะ ผมก็นั่งรอดูแล้วปุ๊บ มีตัวหนังสือขึ้นมาว่า มีอีกตัวนึง เอาก็รอดู
อ่า
คือ คือเป็น end credit ที่
โอเคนะมัน มันทำให้เรารู้เลยว่าภาคหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง เออ
อ่า จะเกิดสงครามไหม
เออ หรือว่าจะจะกักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า
อ่าอย่างเงี้ย เออ
ถ้าหนังมันประสบความสำเร็จนะ มันทำไตรภาคแน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่า
แน่นอน แน่นอนครับ
เผลอๆภาคสามนี่อาจจะแบบถ้าถ้าทำภาคสามนะภาคสามนี่คืออาจจะเป็นจุดจบของดาวไซเบอร์ตอน
อืม แล้วไปเชื่อมต่อกับในภาพยนตร์
อ่าอ่า
ภาคหนึ่ง
อ่าใช่ประมาณนั้นเลย
เออ นะฮะ
อ่า
คือเป็นภาพยนตร์ภาคหนึ่งที่แบบว่า เขาหนีมายังโลก
อ่าใช่
เออเออเอออันนี้อยากเห็นเหมือนกัน
อันนี้เอาตัวรอดเนี่ย นี่
เนาะแต่ชอบมากการแปลงร่างนะครับก็
อืม ใช่เท่โคตร
Transformers One ฝากไว้ด้วยเผื่อใครสนใจก็เข้าวันไหนนะน้องแชมป์
ครับผม เข้าวันที่ยี่สิบหก เดือนนี้นะครับกันยาเนาะ
ใช่เดือนกันยา
ยี่สิบหกกันยาเดือนนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์
ก็
ไปดูกันได้
สนุกมากนะครับก็ผมแนะนำนะครับ
นะ
ถ้าใคร มีลูกมีเด็กเนี่ย
อืม
พาไปดูได้เลยผมว่าน่าจะชอบแน่นอนการแปลงร่าง
เด็กชอบ เด็กชอบจริงเรื่องนี้
เออ แล้วการแข่งรถแข่งยาน
อ่า
เออ ผมว่าเด็กเด็กน่าจะชอบ
ใช่
แล้ว Bumblebee สนุกมาก เป็นตัวละครที่สนุกมากจริงๆ
อืม บอลบีเฟี้ยวมากบอกเลยเรื่องนี้
เออ Bumblebee เฟี้ยวสนุกแล้วก็เท่มาก
<laughs> มาแค่คือ Bumblebee เนี่ยเป็นตัวสายไฮนะในเรื่องสายเฮฮาในเรื่อง
สายฮาแต่เวลาโหดคือโหดนะ
เออเรื่องโหด
อาวุธเขานะ เป็นแบบเลเซอร์ขึ้นมานะโอ้โหเท่เท่ก็ฝากไว้ด้วยครับ
เออเท่เท่เท่
Transformer ครับ
ครับผม
ไปชมกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โรงภาพยนตร์ครับ